สมัครสมาชิกนิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์รับฟรีกระติกน้ำออโต้คาร์โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม แปด แปด ห้า ศูนย์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้นะครับมาดูเรื่องของการพ่วงแบตเตอรี่หน่อยนะครับเนื่องจากว่า ในช่วงของการที่หยุดอยู่บ้านแบบนี้นะครับ หลายคนมีปัญหารถจอดทิ้งเอาไว้นานนะครับก็เลยมีคำถามเข้ามาว่า พ่วงแบตเตอรี่ทำยังไง นะครับแล้วก็มีการถกเถียงกันอีกในหลายๆประเด็น ต้องบอกงี้ก่อนว่าวันนี้มันมีวิธีการอยู่สองแบบ แบบแรกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นแบบดั้งเดิมซึ่งเดี๋ยวผมจะกลับมาอธิบายให้ฟังแบบที่สองเนี่ยนะครับ มีแบบที่เป็น power bank ที่ประจุไฟเยอะๆพ่วงแบตเตอรี่ ข้อดีก็คือว่ามันพกพาไปได้ครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือคุณก็ต้องชาร์จไฟใส่ใน power bank นี่แหละ เพื่อให้มันมีกระแสไฟพอที่จะสตาร์ท รถพ่วงกับแบตเตอรี่ อีกอย่างหนึ่งคือความจุประจุไฟมันเยอะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของการเก็บดูแลรักษาก็อาจจะเป็นอันตรายได้นะครับ แต่วันนี้ เดี๋ยวมาทำวิธีแรก พร้อมกับตอบข้อสงสัยก่อนส่วนเรื่อง power bank เดี๋ยวไว้มีโอกาสกลับมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ การพ่วงแบตเตอรี่นี่ก็จะมีอยู่ ง่ายๆ คืออย่างแรกก็คือต้องเป็นเซตสำเร็จรูปแบบนี้ วิธีการที่ไปเลือกซื้อสายพ่วงแบตเตอรี่เนี่ยนะครับก็จะมีขายสำเร็จรูปอย่างนี้เป็นเซตช่วยเหลือฉุกเฉินเนี่ย ก็จะมีทั้งสายพ่วงแบตเตอรี่สายลากจูง สัญญาณสามเหลี่ยมสะท้อนแสง แล้วก็ตัวที่เสียบที่จุดบุหรี่เป็นไฟสปอตไลท์ แล้วก็เตรียมถุงมือไว้สักคู่หนึ่ง พวกนี้จะเป็นแบบสำเร็จรูปหรือบางคนอาจจะเห็นเป็นถุงพลาสติกขายตามห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อ ให้ดูครับจุดสังเกตคือให้ดูว่า สายไฟเนี่ย ต้องไม่เส้นเล็กจนเกินไป แล้วจริงๆแล้วที่ฉลากเนี่ยเขาจะมีระบุบอกเอาไว้เลยนะครับว่ารองรับกระแสไฟได้ปริมาณเท่าไหร่นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ การใช้สายพ่วงแบตเตอรี่แบบที่ต่อเอง นะครับ จะเห็นว่าลักษณะเนี่ยจะแตกต่างกันชัดเจนนะครับ แบบนี้เนี่ยคือเราเลือกได้ เลือกสเปคขนาดของสายไฟได้เลือกความยาวได้นะครับ แน่นอนราคาก็ย่อมสูงกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็อุ่นใจสบายใจได้ เทียบให้ดูเห็นเห็นก่อนนะครับ ดูสายไฟของตัวนี้ เห็นไหมฮะ ขนาดของสายไฟก็ต่างกันละ ความแตกต่างกันของขนาดของสายไฟก็ ขีดความสามารถในการพ่วงครับกับเรื่องของการทนความร้อนในการที่กระแสไฟมันจะผ่าน เพราะว่าในลึกๆแล้วข้างในเนี่ยมันมีวัสดุข้างในที่แตกต่างกันพวกขดลวดทองแดงพวกนี้ที่แตกต่างกัน เพราะนั้น ใครจะเลือกใช้แบบไหนก็แล้วแต่นะครับวันนี้เดี๋ยวสาธิตให้ดูคือ เอารถ Isuzu D-Max V-Cross เนี่ย มาช่วยรถกระบะคันนี้ เนื่องจากคันนี้สตาร์ทไม่ติดนะครับ เดี๋ยวจะมาช่วยคันนี้ว่าถ้าให้สตาร์ทติดจะทำยังไงนะ จะลองให้ดูทั้งสองแบบ ในพวกชุดพ่วงเนี่ยนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ แล้วก็มีคู่มือบอกเลย อันนี้เขาก็จะบอกไว้เลยเห็นไหมฮะ ว่าสีแดงขั้วบวกสีดำขั้วลบ นะครับ เพราะนั้นก็ ต่อ ให้ตรงกัน แล้วขั้นตอนนี่ที่เถียงกันมากเลยคือขั้นตอนที่หนึ่งครับ คีบ รถคันที่ไฟหมดก่อน นะครับ แล้วถึงไปคีบ รถคันที่ มีไฟ นะครับ เป็นขั้ว บวกนะครับ เอ่อแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เอาขั้วลบคีบเดี๋ยวผมไล่ให้ดูแต่จริงๆแล้วอันนี้ข้อถกเถียงอันนี้ต้องบอกงี้นะครับ มัน มันขึ้นอยู่กับวิวัฒนาการของแบตเตอรี่ คือในสมัยก่อนเนี่ย แบตเตอรี่อาจจะไม่มีวิวัฒนาการมากนักนะครับก็ ต้องระมัดระวังแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีการผลิตแบตเตอรี่คุณสมบัติของแบตเตอรี่เนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้น เพราะนั้นเนี่ย ถ้าไม่อย่างแรกเลยสำคัญที่สุดเลยคือ ไม่ให้มันผิดขั้วบวกกับบวกลบกับลบเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ อย่ากำนะครับบอกก่อนว่าอย่ากำคืออะไรโอกาสที่ขั้วมันจะ spark กันนะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ เพราะนั้นเนี่ย นี่วิธีตามโครงสร้างของเขานะวิธีการคีบแบตเตอรี่ก็คือดูขั้วก่อนเดี๋ยวผมขอดูขั้วนี้ก่อนนะ อันนี้ส่วนใหญ่ที่มีหุ้มไว้เนี่ยจะเป็นขั้วบวก นะครับตัวที่ไม่มีหุ้มจะเป็นขั้วลบ นี่ตามที่คู่มือบอกนะครับอันนี้คีบขั้วลบก่อน แล้วก็ไปคีบขั้วลบคันนี้ แล้วก็เอาขั้วบวกมาคีบขั้วขั้วบวกคันนี้ แล้วเข้าขั้วบวก นั้นจะเห็นว่านี่คือข้อจำกัด ของสายพ่วงแบบที่แบบเป็นแบบสำเร็จ จึงเป็นที่มาว่าทำไมผมถึงมีชุดสายพ่วงแบตเตอรี่ ที่เป็น ชุดที่ต่อขึ้นมาเอง นะฮะ ชุดนี้ก็ใช้งานมานานแล้ว นะครับ เวลาช่วยเหลือเวลาไปคาราวานเนี่ยจะเห็นว่าชุดนี้นี่ความยาวยาวยาวเหยียดเลยแหละ ประมาณสามเมตรห้าเมตรได้นะครับ แล้วก็ ด้วย ขนาดสายไฟขนาดนี้ รองรับได้ถึงแบตเตอรี่รถบรรทุกอะนะฮะ แปดสิบแอมป์ร้อยแอมป์อะไรใส่ได้สบายๆ นะครับ เหมือนเดิมแยกขั้วออกจากกันก่อน อย่าให้มันไป spark กับอะไร ทางที่ดีนี่วางกับพื้นดีกว่าขออภัย เพื่อความปลอดภัย นะครับแล้วก็ คีบ ขั้วลบ สายมันหนักก็ต้องระวังหน่อยคีบให้แน่นนะครับ แล้วก็ผ่อนสายช่วยนิดนึงนะฮะ อ่าเนี่ยมันจะได้ไม่หักโคน ฝั่งนี้เหมือนกัน นะครับ คีบขั้วลบ อืม แล้วก็ไปเอาคันที่ไฟคันที่ไฟหมด นะครับคีบขั้วบวก ผ่อนสายขึ้นมา อย่าให้ดูว่าอย่าให้โดนใบพงใบพัดนะครับจริงๆปล่อยทิ้งไปเลยก็ได้ นะแต่ว่าสายมันจะหนักหน่อยดูให้ขั้วมันแน่นหนาแค่หนึ่งแล้วก็จับฝั่งนี้ใส่ คราวนี้เดี๋ยวผมสตาร์ทรถคันนี้ก่อนสตาร์ทคันที่มาช่วยก่อน อ่าแล้วก็ถึงสตาร์ทคันนี้ ดูให้เป็นเกียร์ว่างนะครับเอาให้ปลอดภัยก็คือเหยียบคลัตช์ไปเลย เหยียบคลัตช์ เข้าเกียร์ว่าง ดึงเบรกมือไว้ อ่า ทีนี้ ตอนถอดออก นะถอดออก ก็ถอดออกได้เลยนะครับ ถอดจากคันที่ ย้อนถอดจากคันที่มีไฟคือย้อนขั้นตอนทุกอย่าง ถอดนี้ก่อน สี่ ขั้วไม่ชนกันนะครับสาม สอง หนึ่ง เห็นไหมฮะ แล้วคันที่มาช่วยเนี่ยเราก็เร่งรอบเครื่องยนต์ไว้ซะหน่อย เนื่องจากไฟมันหมดเราก็เร่งรอบเครื่องยนต์ไว้สักประมาณพันพันห้าร้อยรอบ ยังไม่เปิดระบบไฟระบบแอร์นะครับโอเคแล้วก็ฟรีเครื่องไว้ ประมาณสัก สามถึงห้า นาทีฟรีเครื่องทิ้งเอาไว้ก่อนนะฮะ ในขณะที่ วิธีการก็อย่าลืมเก็บอันนี้กลับเข้าไปด้วย นะครับ เก็บหัวนี้กลับเข้าไป เก็บหัวนี้กลับเข้าไป ปิดฝากระโปรง ล็อกให้เรียบร้อยเท่านี้เอง ส่วนที่มีคำถามเดี๋ยวผมดับเครื่องและอธิบายต่อให้ฟังนะครับ คำถามอย่างแรกนะครับ ในกรณีรถคันที่มาช่วยเนี่ยมาถึงแล้วต้องดับเครื่องไหมไม่ต้องก็ได้นะ แต่ไม่พอไม่ต้องปุ๊บเนี่ยการทำงานต้องระมัดระวังเพราะอะไร เพราะว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ยังทำงานอยู่ แต่วิธีการคีบก็คีบเหมือนเดิม หนึ่งขั้วลบของรถคันที่ของรถคันที่ไม่ติด ขั้วลบคันที่ติด ขั้วบวกคันไม่ติด ไปขั้วบวกคันที่ติดนะครับ หรือ บางคนอาจจะคุ้นเคยกับวิธีการ คีบขั้วลบ ของคันที่ไม่ติดเนี่ยคีบไว้กับตัวถัง มันทำได้หมด คือบางคนบอกว่าเฮ้ยแล้วต้องคีบตัวถังหรือต้องคีบขั้วลบ คือแต่ก่อนเนี่ย ประสิทธิภาพของสายพ่วงแบตเตอรี่มันก็ไม่ได้ดีเหมือนทุกวันนี้ ประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ก็ไม่ได้ดีเหมือนทุกวันนี้เป็นการป้องกัน การป้องกันที่ว่าอีกอย่างก็คือ เขากลัวคีบผิดขั้ว ก็เลยให้จับขั้วลบเนี่ยลงกาวไปกับตัวถังที่เป็นเหล็ก นะฮะ วิธีการก็คือคุณจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับ คุณก็คีบไปกับตัวถังก็ได้ มันไม่มีผิด ไม่ได้ผิดไม่ได้อันตราย จุดที่อันตรายที่ต้องระวังคือหนึ่งไม่คีบผิดขั้ว สองจังหวะชักเนี่ยชักลบกับลบ เพราะอะไรเขาไม่ให้ชักลบกับบวกเพราะอะไรสมมุตินะ คุณชักลบกับบวกฝั่งนู้นยังไม่ได้ชักมา spark กันไฟมันลงที่ตัว มันช็อต ใครไม่เห็นไม่รู้ผมอะเคย บางทีเราถอดออกมาเนี่ยเอามาเกี่ยวเกี่ยวกันเนี่ยยังเห็นมันแป๊บแป๊บอยู่เลย เพราะมันยังมีไฟวิ่งอยู่ในในตัวสายพ่วงไง เพราะนั้นเนี่ยจะคีบกาวก็ได้คีบขั้ว ก็ได้คีบขั้วก็ให้แม่นขั้วแค่นั้นเอง ไม่แน่ใจจะคีบกาวก็ไม่มีปัญหานะครับ อันถัดมาคือสตาร์ทก่อนจะสตาร์ทรถคันที่ไม่ติด ปิดระบบไฟให้หมด แอร์วิทยุเครื่องเสียงเครื่องฟอกอากาศปิดให้หมดที่ชาร์จบ่งแบตชักออกให้หมด พอมันติดแล้วอย่ารีบ อากาศร้อนโอ้โหรีบเปิดแอร์เดี๋ยวมันกระตุกแล้วดับลงไป ให้เร่งเครื่องประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันห้าร้อย รอบแช่ไว้สัก สามถึงห้า นาที นะครับ แล้วสักพักหนึ่ง ค่อยเปิดระบบไฟเปิดระบบแอร์ใช้งานดูว่ามันปกติไหม แล้วก็ไม่ใช่พาปล่อยผ่าน เอารถเนี่ยไปเช็คแบตเตอรี่ดูซะหน่อย บางทีปัญหาง่ายๆคือน้ำกลั่นน้อยน้ำกลั่นหมด แบตเตอรี่เสื่อมเดี๋ยวนี้ก็ง่ายตามศูนย์บริการอะไรก็เสียบที่วัดแล้วก็วัดโวลต์ดู แต่ดูด้วยนะว่าเขาเลือกขนาดแบตของเราถูก แบตห้าแบตห้าสิบแอมป์หกสิบแอมป์ไปเลือกขนาดเป็นแปดสิบแอมป์มันก็ขึ้นว่าน้อยอ่ะ อันนี้เป็นข้อที่ต้องระวังด้วย นะครับ และทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ให้ระวังเรื่องความปลอดภัย ดูนิดนึงว่าเออ ไม่มีรถไปมานะ ยืนอยู่ข้างถนนมีคนอีกคนนึง อย่างน้อยต้องมีสองคนอ่ะคนที่มาช่วยกับรถที่เสีย คนที่เขาทำอยู่อีกคนนึงก็คอยดูรถหน่อยอยู่ข้างถนนเดี๋ยวรถเฉี่ยวชนไปจะเปิดประตูจะลงจากรถ มองกระจกหลังแง้มแง้มดูข้างหลังซะหน่อยนะครับแค่นี้เอง ก็ เป็นที่ถกเถียงกันกระจ่างเคลียร์เข้าใจนะเรื่องพ่วงแบตเตอรี่นะครับ ท้ายที่สุดคืออายุการใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ประมาณสองปีบวกลบ เรียกว่าสิบแปดเดือนตั้งแต่ปีครึ่งเป็นต้นไปเนี่ยไปจนถึงสองปีเนี่ยอยู่ในช่วงอายุเขา ถามว่าแล้วอายุการใช้งานบางคนบอกใช้ได้นานเพราะอะไรแปลว่าคุณเป็นคนมีวินัย ตรวจแบตเตอรี่บ่อยไม่ได้ไปเพิ่มระบบไฟให้กับรถยนต์เวลาจะดับเครื่องปิดไฟปิดแอร์ทำทุกอย่าง แบตเตอรี่ไดชาร์จระบบชาร์จไฟมันทำงานเต็มที่มันก็ยืดอายุการใช้งานได้หมั่นตรวจน้ำกลั่นสม่ำเสมอ หรือถ้าใครไม่ตรวจเนี่ยใช้แบบเป็นแบบเนี้ย แบบสำเร็จรูปก็ดูจากตาแมว นะครับ แล้วเขาก็มีการรับประกันของเขาอยู่ อย่างนี้ก็ได้นะฮะ วันนี้เคลียร์กระจ่างคราวหน้าจะมีอะไรมาให้ชมกันไว้ติดตามกันต่อครับ